สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูเก็ตนิวรีพอร์ตนะฮะวันนี้ภูเก็ตนิวรีพอร์ตเราอยู่ที่ท่าเรือวิสิตพันวาได้รับเชิญจากทาง Flying Dolphin ครับ เป็นเรือ catamaran ที่มีความทันสมัยและทำความเร็วได้มากพอสมควรด้วยเป็นเรือ VIP ครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับรายการเล็กๆอย่างภูเก็ตนิวรีพอร์ตได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับกิจการมาเยี่ยมชมเรือนะที่เขาบอกว่าเป็นเรือไฮโซนะฮะภาษาผมนะเขาเรียกว่าเรือไฮโซนะฮะ บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปแล้วเขาบอกว่าไม่ได้จอดให้เราดูแค่นี้นะครับเขาจะพาเราล่องออกไปนะครับตามเกาะต่างๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ อ๋อมีแล้วใช่ไหมฮะพี่น้องมีแล้วนะ เอาละครับ
มูลเดี๋ยวเราแชร์กันข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของวิดีโอด้วยบางท่านเนี่ยหลายท่านมีรูปนี้อยู่แล้วนะครับมีรูปอยู่แล้วก็
ผมนะครับ ผมชื่ออิทธิพัฒน์ชัดนะครับแต่หรือชื่ออาจารย์โจนะ
ก็ทำงานในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะใต้ท้องทะเลนะคะแล้วก็บนทะเลด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราก็ทำงานจิตอาสากันมาตลอดนะคะก็มีความสุขที่ได้ทำกับบ้านกับตัวเองมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือกับพี่น้องทุกคนนะคะ
เรือลำนี้จริงๆช่วงที่ผ่านมาก็คือเราวิ่งที่
และตอนนี้เรือ Flying Dolphin ครับออกจากท่าเทียบเรือวิสิตพันวาแล้วนะครับพา ทั้งเอเจนต์นะครับหรือว่าไกด์นะและแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมทริปในวันนี้มาถึงเกาะไม้ท่อนครับนะเกาะไม้ท่อนนะเป็นเกาะที่มีโลมาเนี่ยมาแหวกว่ายเป็นจำนวนมากและโดยปกติเนี่ยนะครับเวลาเรายืนอยู่หัวเรือแบบนี้นะฮะเราจะเห็นนะครับโลมาเนี่ยนะครับเขาจะ กระโดดนะกระโดดสองข้างของหัวเรือตอนนี้ด้านซ้ายมือของผมนี่คือเกาะไม้ท่อนนะครับ เกาะไม้ท่อนก็เป็นเกาะที่อยู่ไม่ไกลจากเกาะภูเก็ตนะครับออกมาก็ประมาณสัก 20 นาทีเราก็ถึงแล้วนะครับผมอยู่ในจุดที่สำคัญที่สุดของเรือนะครับถ้าภาษาทางทหารเรือเขาจะเรียกว่าจุดนี้คือสะพานเดินเรือนะครับหรือหอบังคับการเรือนะครับผมอยู่กับกัปตันแล้วก็ส่วนที่สำคัญนะครับและเป็นความทันสมัยของเรือ Flying Dolphin ผมขออนุญาตคุยกับกัปตันนะครับ
ระบบการ นำเรือหรือว่าการเดินเรือสมัยใหม่ครับ เพราะว่าใช้ระบบเป็นดิจิตอล หมดเลยเป็นแผนที่อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นระบบ สัมผัสหมดครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรือเมื่อก่อนจะใช้เป็นแผนที่กระดาษ
เนาะ อ่าใช่
เราต้องมานั่งขีดเข็มอะไรก่อนถึงจะมานั่งขับได้ครับ
ใช่ ใช่
ใช่ครับแต่ว่ายุคใหม่นี้เราความทันสมัยเพิ่มขึ้น
อืม
สะดวกมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
นะครับเป็นไงอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยเนาะรสชาติใช้ได้ไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ นะครับจัดเต็มกันเลยนะฮะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเอ๊ะทำไมถึงอร่อยทุกอย่าง
ใช่ เป็นร้านอาหารมาจากเป็นครัว catering จากดิโอพันวา
เอ๊ะดิโอพันวานี่คุ้นๆนะฮะ
คุณเนาะ
ดิโอพันวานี่คุ้นๆ
ใช่ค่ะ
เขายังไม่เคยเชิญภูเก็ตนิว report ไป report เลยนะฮะ
จริงเหรอคะถ้างั้นหลังจากวันนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เชิญที่ร้านเลยนะคะใช่เป็น
ร้านดิโอพันวานี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่เลยท่าเรือน้ำลึกไปนะคะ ท่าเรือน้ำลึกแล้วก็มีขึ้นเขานิดนึงเนาะแล้วก็ลงเขาร้านดิโอพันวาก็จะอยู่ขวามือเลยค่ะ
สตูลเป็นยังไงแล้วภูเก็ตเป็นยังไงครับ
อ๋อ ภูเก็ตก็รสชาติ ก็อร่อยค่ะกลมกล่อม
กลมกล่อม
ค่ะค่ะ
แล้วสตูลอ่ะ
สตูลเนี่ยอร่อยแบบ ทานแล้วอยากทานอีกค่ะ
อันแน่ สงสัยท่าทางเอ๊ะท่าทางเราต้องไปสตูลอีกรอบนะ แล้วเราคิดว่าเราจะเชื่อมโยงทริปการท่องเที่ยวกับทางFlying Dolphin ได้ยังไง
ได้ค่ะก็คือณเวลาเนี้ยเรามาดูว่า ทางนู้นเนี่ยถ้าลูกค้าสนใจจะมาภูเก็ตเนี่ยเราจะแนะนำทริปนี้ค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกประทับใจมากค่ะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
คือ ได้ค่ะทั้ง การต้อนรับ ค่ะประทับใจมาก first impression ค่ะ
นะแสดงว่าประทับใจนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึง
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่รู้สึกไม่ได้ทานเองนะครับให้เพื่อนนะ อร่อยไหมฮะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะครับอร่อยไหมฮะ
เอ้ยเนี่ยอร่อยค่ะแค่
คือ เพื่อนอร่อยหรือเราอร่อย น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้มเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
เออ
เรือไม่โค้งเลยนะปกติจะเมาเรือแต่ว่ารอบที่ผ่านมาเพื่อนๆมาประมาณ40-50คนไม่เมาชมแบบอาหารอร่อยด้วย
ใช่ อ๋อเหรอ โอ
ค่ะอาหารปักใต้
้ อาหารภาคใต้ใช่ไหม
คุณนกจัดให้
request ได้หมดเรือลำนี้อยากได้สไตล์ไหนนะซีฟู้ดปักใต้อะไรล่ะมีหมดอิตาเลียนมีหมดเนาะ
ได้ ใช่ high tea ก็เซ็ตวันนี้ด้วย afternoon tea อะค่ะ
อ๋อ เหรอ
คราวที่แล้วคือมามี afternoon tea ใช่
สวยเลย
เจ้าของเรือน่ารักมากจริงๆค่ะ
โอ้นี่นินทาเลยยากเผาขนเลยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่น่ารักมากแล้วก็แบบอาหารอร่อย
บรรยากาศเรือก็ดีเนาะ บรรยากาศเรือดี
บรรยากาศดีค่ะใช่
อาหารอร่อยด้วย
เรือดีมากครับ
เรือดีมากเนาะ
อ่ะ
ไม่โคลงเนาะ
ไม่โกงเลย
เหรอ คือเรารู้เลยเนาะ
ใช่ครับ เรือถ้าเกิดว่าคะแนนเต็ม 10 หนูให้ 11 เลย
ให้11
ใช่ให้เกิน
ขี้โกง
ให้เกินเลยค่ะโอเคมาก
นิ่งนะ นิ่งนะสบายมาก แล้วอาหาร อร่อย
จริงแล้วตอนนี้รู้สึกว่าภูเก็ตจะเป็นเมืองที่ เหมาะกับคนไทยมากขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเมืองเป็นเวลาที่ดีมากสำหรับการมาเที่ยวภูเก็ต
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปเราก็เลยอยากจะมา support คนภูเก็ตด้วยการท่องเที่ยวภูเก็ต
บรรยากาศของเรือวันนี้ที่มีโอกาสได้มา inspection เป็นยังไงครับ
จริงๆถือว่าเป็นเรือที่มาตรฐานดีมากแล้วก็ได้ทราบว่าปกติเมื่อก่อนคนไทยไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นเรือนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คนไทยจะได้มาใช้บริการกันนะคะเพราะถือว่านี่คือมาตรฐานที่ต่างชาติได้ใช้บริการแต่เราไม่ค่อยมีโอกาสนี่ เป็นเวลาที่ดีมากสำหรับการมาทำอีเวนต์หรือการมาเที่ยวภูเก็ต
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอาหารดีค่ะ อร่อย
เผ็ดไปไหม
ไม่ค่ะจริงๆแล้วเป็นรสชาติที่คนกรุงเทพชอบแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้านอกจากมาตรฐานของเรือที่ได้มาตรฐานอย่างดีแล้วอาหารก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์คนกรุงเทพถือว่าครบ
วิววันนี้ตอนจบนะครับเราไปปิดทริปกันที่แหลมพรหมเทพ เคยไปนั่งเรืออยู่ในทะเลแล้วมองพระอาทิตย์ตกน้ำแบบนี้ไหม
เคยที่อื่นแต่ว่าที่แหลมพรหมเทพไม่เคยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็รู้สึกว่า ในขณะที่เรามองคนไปบนแหลมพรหมเทพคนเต็มไปหมดเลยแต่เรา exclusive มากได้อยู่บนเรือเรามอง
ภูเก็ตนะคะก็เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน แล้วก็เป็นจังหวัดที่คนน่ารักนะคะทรัพยากรธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์นะคะแล้วก็ facility ก็ครบค่ะก็อยากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกัน
นะหลังจากเราได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับผู้ร่วมทริปร่วมเดินทางเนี่ยประทับใจหมดเลย
โอ้ดี
นะครับในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยคิดว่าวันนี้ตอบโจทย์ไหมหรือเราจะมีโปรแกรมอะไรยังไงต่อ นะครับสำหรับ Travel Agent สำหรับไกด์หรือว่า Organize ที่สนใจเรือ Flying Dolphin
อ๋อฮะ ถ้าถามถึงก็คงได้มีโอกาสจัดอีกนะฮะก็คง ดูความเหมาะสมแล้วก็ช่วงเวลาก็คงได้มีโอกาสเชิญบรรดา ท่านเอเจนต์ทั้งหลายนะฮะ ตลอดจนผู้มีอุปการะคุณแล้วก็ผู้ให้ความช่วยเหลือนะครับได้มามีโอกาสร่วมทริปกันก็คิดว่าในโอกาสต่อไปก็คงได้จัดอีกนะครับ แล้วก็ถือโอกาสขอบคุณนะครับตัว อาจารย์โจเองนะครับรวมถึงท่านสจนวลจันทร์นะครับแล้วก็ทางท่านดาเต็นนะครับรวมถึงเอเจนซี่ที่มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้โอกาส นะครับเราได้ดูแลแล้วก็ มาร่วมกัน เดินทางในทริปนี้นะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะ happy และมีความสุขนะครับท้ายนี้ก็ฝากว่า อยากเชิญชวนนะครับทุกท่านที่มาเที่ยวภูเก็ตว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากก็ทั้ง ปีนี้ตลอดจนถึงจะถึงปีหน้านะครับในปี 64 งั้นองค์ประกอบหลายอย่างก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาเที่ยวครับทะเลสวย มี บริการที่ดีทั้งจากทางเรื่องเรือนะครับเรือยอชต์แล้วก็ที่พัก ในราคาที่เหมาะสมก็ขอเชิญทุกท่านครับ
วันนี้นะครับรายการภูเก็ตนิวรีพอร์ตนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณอนุวัฒน์ปิติเศษนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการให้รายการได้มีโอกาสมาสัมผัสนะครับเรือที่มีความหรูหรามีความปลอดภัย
ยินดี
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ครบจริงๆนะครับหรูหราน่านั่งน่าเที่ยวอย่างเดียวไม่พอต้องปลอดภัยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ